ฮะแม่ทำอะไรนะ เขากรี๊ด โหเขาแม่ทำท่าโหไงนะเมื่อกี้ โอ้ย ท่าแปลกๆนี่เหรอ ใช่ไหมบู มาได้เลยฮะ ตรงไหนดีครับเอาตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เนื้อ นะฮะ ขอดื่มน้ำสักหน่อยนะพี่โบ ได้เลยฮะ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณแม่จ้ะแม่เรียมเลยจ้ะ ทำผมมาหรือเปล่าเนี่ย ลอนเลยนะ ฮะ ผมสวยเลยนะทำมา ฮะ คิมเบอร์รี่ ใช่คิมเบอร์เลอร์นะ คิมเบอร์เลอร์คู่กับหมากภู ใช่ ไปเจอกันที่สนามบิน เดินจูงมือเลย จะไม่ใช่จับมือตอนแรกจับมือแล้วเขาไม่ปล่อย ก็เลยจูงยาวเลย เป็นบุพเพนะเป็นบุพเพนะน้องคิมนะ ฮะ บุพเพเลยนะ บุพเพสันนิบาตอย่าถึงกันนั้นเลยแม่ นะขอบคุณ FC ใหม่ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับ นะ ขอบคุณครับ จ้า มา FC ใหม่หน้าใหม่ ทำหน้ามาใหม่ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับนะค่อยๆกันนะค่อยๆกันนะแม่อย่าเบียดกันนะ นะได้ครับ FC ใหม่ให้มงกุฎนะสักครู่นะ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ทำมาหากินละตามไรอันอย่างเดียว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ฮะ ไรอันเลี้ยงเอง ใครบอกอ่ะอ๋อคุณแม่บอกเองนะ ขอบคุณครับปลากระพงเหรอแม่ สมุนไพร ขอบคุณครับแถมสตังค์ด้วยโอ้โห ใจป่าจริงๆเลย ขอบคุณมากฮะมงลงวันนี้มงลงแล้ว อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น เราสั่นไม่ได้ถึงเต้นเพราะเราสั่นเพราะน้ำตาลตก ขอบคุณครับฮะ FC ใหม่ FC ใหม่ ใหม่เป็นบางเดือนนะแล้วแต่ว่าโดนเข็มเปล่าขอบคุณครับ สาวเพชรบุรีไม่มา ฮะ เอาขึ้นมาเลยขึ้นมา เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกคอเข่าไม่ค่อยดีด้วย อ่ะกล้องนู้นอ่ะ ทักทายคนดูหน่อย เดินลงได้เลยครับ กำไรนี้ได้ใหม่เรื่อยเลยนะ ฮะ เงินหายเรื่อยป๋าเนี่ย สาวเพชรบุรีไม่มา กลับเพชรบุรีสิ ตังหล่นตังหล่น ดื่มน้ำเนี่ยได้ดื่มน้ำที ชื่นใจ มาต่อเลยจ้ะ